วิชาชีวิตนะคะทำยังไงให้คุณได้ผลลัพธ์ในชีวิต 10 เท่าด้วยการใช้สิ่งนี้ สิ่งนี้คืออะไรนี่นะคะ My Life เนาะวันนี้ครูเนี่ยตกผลึกหลายๆอย่างมาให้ทุกคนและอยากให้ทุกคนกลับมาตระหนักสิ่งนี้มากๆเลย เพราะหลายๆคนเนี่ยมัวแต่ไปเพิ่มอะไรที่มันแบบไม่ได้สร้างผลจริงๆอะบางคนพยายามจะไปเพิ่มผลให้ผลมากขึ้นให้ผลโตขึ้นให้ผลใหญ่ขึ้น บางคนกำลังพยายามเพิ่มใบอยากให้ใบมันสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้เรานะคะ บางคนก็โฟกัสผิดนะคะให้เราได้ผลลัพธ์ที่เท่าเดิมย้ำๆย้ำๆซ้ำๆไปอยู่แบบนั้นครูขอถามก่อนว่าตอนนี้ทุกคนอยากได้ผลแบบไหน อยากได้ผลลัพธ์ชีวิตยังไง ถ้าคุณไม่รู้จักผล คุณจะเลือกเมล็ดไม่ถูกแต่แรก แล้วเมื่อเมล็ดถูกกระบวนการเติบโตต่อไปนี้แหละ ที่จะสร้างผลลัพธ์10 เท่าให้กับคุณทุกคน เห็นภาพนี้ไหม My life มันมีอะไรบ้าง รากเท่ากับใจของเราลำต้นเท่ากับการตัดสินใจ ใบไม้เปรียบเทียบกับทักษะผลเท่ากับผลลัพธ์ในชีวิตนะอันดับแรกธรรมชาติมันโตจากตรงไหนก่อน รากงอกก่อนรากคือใจของเรานั่นแหละ การที่เราจะทำอะไรบางอย่างก็ตามในชีวิตของเรา เพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์นั้น เริ่มจากใจของเราก่อนว่าใจของเราเนี่ยมันมีความสุขไหมที่จะทำสิ่งนั้นหรือมีอารมณ์ที่มันอยากที่จะพัฒนาสิ่งนั้นไหม ถ้ามีแสดงว่ารากของคุณดีอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่คุณต้องการที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีจงเปลี่ยนที่รากก่อน ถึงวันหนึ่งนะ ผลคุณจะดีแค่ไหนอะสักวันผลมันจะตายไปเพราะอะไร เพราะรากคุณเน่าไง เมื่อรากเน่าดูดของเน่าเข้าไป มาเจอลำต้นอีก เอาตัดสินใจรับของเน่า โอเค ของเน่ามาแล้วผ่านนะคะ ความล้มเหลวในชีวิตมาแล้ว อุบัติเหตุมาแล้ว หรือเรื่องที่มันไม่ดีมาแล้ว ตัดสินใจรับสิ่งนั้นผ่านเข้ามา มาตรงใบ ใบคืออะไร เพิ่มทักษะอีก ทักษะอะไร ทักษะเกี่ยวกับทำยังไงให้ไปโกงเขาได้ ทำยังไงให้ไปเอาเงินเขาได้มา เล่นการตลาดยังไงนู่นนั่น ไปเพิ่มทักษะที่มันไม่ดีอะแล้วทำไงเกิดผลที่ไม่ดีไง เมื่อเกิดผลไม่ดีวันหนึ่งก็เน่าเสียสรุปมันต้องถอนรากถอนโคนหมดเลยอะนั่นคือในเวที่ไม่โอเคแล้วไม่อยากให้เล่น สิ่งที่อยากให้เล่นก็คือ ให้คุณกลับมาแก้ที่รากก่อน ให้รากของคุณมันเป็นรากที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ เป็นรากที่ดีแล้วดูดแต่สารอาหารที่ดีเท่านั้น เลือกอะการเสพสื่อของคุณทุกคนก็เหมือนการเลือกอาหารให้กับตัวเอง เลือกน้ำให้กับลำต้นตัวเองกับรากของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้ที่รากจริง กลับมาแก้ที่น้ำหรืออาหารที่คุณดูดซับทุกวันคือสื่อที่คุณเสพ อยู่กับสภาพแวดล้อมที่ดี เสพสื่อที่ดี กินแต่ของดีๆอ่ะ กินแต่อาหารใจดีๆ ไม่ใช่ไปเสพพวกอุบัติเหตุ คนล้มเหลวเศรษฐกิจกำลังจะล้มนะนู่นนั่น ถ้าคุณเสพเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วรากคุณต้องแอบดูดเข้าไปบ้าง ลำต้นคืออะไร การตัดสินใจ เมื่อคุณดูดมาแล้วคุณดูดข้อมูลดีแค่ไหนก็ตาม น้ำดีแค่ไหนก็ตาม ของดีแค่ไหนก็ตาม เรียนคอร์สออนไลน์ดีแค่ไหนก็ตาม เรียนไปเถอะ เรียนให้ตาย เรียนไปเถอะ แต่มาติดตรงนี้ ติดตรงลำต้นเนี่ย เพราะอะไร คุณไม่ตัดสินใจไง ถึงรากคุณจะดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ตัดสินใจให้น้ำดีๆ หรือของดีๆ ความรู้ดีๆ ข้อมูลดีๆ จากรากที่ดูดมาเนี่ย เข้าไปในลำต้นแล้วผ่านไปใบ การที่คุณจะผ่านไปถึงใบหรือผลได้เนี่ย ก็คือต้องตัดสินใจไง ตัดสินใจแล้วปุ๊บก็คือยอมให้น้ำดีๆให้ข้อมูลดีๆเข้าไปในลำต้นพอเข้าไปแล้วเนี่ยก่อนที่จะเกิดผลมันต้องเริ่มจากใบก่อนธรรมชาติทำแบบนี้เมื่อน้ำดีๆข้อมูลดีๆผ่านเข้ามาในลำต้นแล้วเนี่ยจะไปหาใบน้ำเข้ามาแล้วผ่านการตัดสินใจแล้วมาหาใบถ้าพูดถึงธรรมชาติเนี่ยใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงหรือผลิตอาหารให้กับผลถ้าใบไม่สังเคราะห์แสงหรือใบไม่ได้ทำงานของใบเนี่ยผลก็ไม่เกิดขึ้นถึงผลเกิดขึ้นก็ไม่สมบูรณ์ใบที่ครูบอกก็คือทักษะทุกคนผ่านการตัดสินใจมาแล้วแต่ไม่เพิ่มทักษะของตัวเองไม่เพิ่มทักษะของชีวิตตัวเองเลยไม่พัฒนาเลยอ่ะอยากได้ผลนะอยากเป็นโค้ชออนไลน์อยากประสบความสำเร็จในชีวิตอยากได้เงิน10 ล้านแล้วอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็เหมือนใบที่แคะแกนใบที่เป็นโรคใบที่เน่าเพราะอะไรไม่ยอมทำไงไม่ยอมทำหน้าที่ของตัวเองหน้าที่ธรรมชาติของคุณที่คุณมีคือเพิ่มทักษะให้ตัวเองคุณพัฒนาเพื่อที่จะสร้างผลไงเพื่อที่จะสร้างอาหารระหว่างที่คุณพัฒนาเนี่ยมันก็เป็นการที่คุณได้เห็นตัวเองได้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเหมือนใบไม้ที่สังเคราะห์แสงแล้วมีอาหารเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นส่งให้ผลไงถ้าคุณไม่เสริมทักษะตัวเองเลยไม่ฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นเลยคุณมีทักษะแบบเดิมคุณทำแบบเดิมคุณก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมเมื่อคุณเพิ่มทักษะใหม่มีทักษะที่มากขึ้นเพิ่มการขายเพิ่มการขยายธุรกิจเพิ่มการพูดเพิ่มการออกหน้ากล้องเพิ่มการตัดต่อวิดีโอเพิ่มเข้าไประหว่างที่คุณเพิ่มนี่แหละใบมันจะไปขยายถึงผลเองผลลัพธ์ที่คุณต้องการจะค่อยๆปรากฏขึ้นมาตรงหน้าคุณให้คุณเห็นชัดเจนขึ้นเมื่อคุณมีสมดุลธรรมชาติที่ชัดพอธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาแสงสว่างหมดเพราะฉะนั้นคุณคือหนึ่งในธรรมชาติคุณจะอยู่ในที่มืดทำไมคุณจงหันหาแสงแสงสว่างอยู่ที่ใดเอาตัวเองมาอยู่ที่นั่นธรรมชาติเป็นแบบไหนทำตัวอย่างธรรมชาติแล้วคุณจะง่ายๆสบายสบาย